ข้อแรกนะครับเรากำหนดจุดขึ้นเพื่ออะไร จุดนะครับเป็นภาพ2มิติเรากำหนดขึ้นเพื่อแสดงว่าตำแหน่งเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนเช่นจุด A ก็บอกว่าอ๋อ A อยู่ตรงนี้จุด B อยู่ตรงนี้ จุด C อยู่ตรงนี้เป็นการระบุตำแหน่งตำแหน่งอาจจะสามารถตามมาด้วยการหาระยะทางเช่น AB อาจจะยาว3นะครับพูดผิด AC อาจจะยาว3 AB อาจจะยาว5และ BC ก็อาจจะยาว3แบบนี้ฮะกำหนดจุดก่อนแสดงตำแหน่งนะฮะแล้วหลังจากนั้นจะหาอะไรก็ค่อยๆว่ากันไปนะครับ ถัดมาในส่วนของข้อที่2ครับ รูปในข้อใดคือส่วนของเส้นตรง นะฮะส่วนของเส้นตรง คำตอบคือข้อที่4นะครับ ข้อที่4เพราะรูปแรกเราเรียกว่ารังสี รูป2เราเรียกว่าเส้นตรงเส้นตรงคือหัวลูกศร2หัวเนาะรังสีหัวเดียว เส้นที่3ก็เรียกว่ารังสีเช่นกัน นะครับ ส่วนข้ององูนี่แหละเราเรียกว่าส่วนของเส้นตรงนะครับ ถัดมาข้อที่3ครับ ข้อที่3เขาบอกว่าการแบ่งส่วนเส้นตรงออกเป็น8ส่วนเท่าๆกันขั้นแรกเราแบ่งออกเป็นกี่ส่วนก่อน ขั้นแรกนะฮะเราแบ่งออกเป็นกี่ส่วนก่อนคำตอบก็คือแบ่งเป็น2ส่วนก่อนนะครับสมมติว่าครูมีเส้นตรง1เส้นครูก็แบ่งก่อนเลยครึ่งแรกเลยเห็นไหมฮะอันนี้คือส่วนที่1อันนี้คือส่วนที่2จากนั้นพอเราจะแบ่ง8ใช่ไหมเราก็แบ่งฝั่งนี้ก่อนตืด ฝั่งนี้ก่อนตืด เมื่อแบ่งเสร็จแล้วยังเป็น1 2 3 4แสดงว่าเราก็ต้องแบ่งเพิ่มนะครับแบ่งเพิ่มการแบ่งเพิ่มก็คือแบ่งจากฝั่งนี้อีกครึ่งหนึ่ง ฝั่งนี้อีกครึ่งหนึ่ง ฝั่งนี้อีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็ฝั่งนี้อีกครึ่งหนึ่งก็แบ่งหลายรอบหน่อย1 2 3 4 5 6 7และ8เห็นไหมฮะมันจะได้8ใช้หลักการแบ่งครึ่งทั้งหมด รอบที่1รอบที่2รอบที่3รอบที่4รอบที่5รอบที่6รอบที่7 7รอบนะครับ7รอบ ข้อที่4เราสามารถแบ่งมุมออกเป็น กี่ส่วนเท่าๆกันได้บ้าง3ส่วนได้ไหม3ส่วนแบ่งได้ไหมครับ6ส่วนได้ไหม10ส่วนได้หรือเปล่า หรือ16ส่วนได้ไหม นะฮะเราลองมาดูจากตรงนี้นะจากรูปข้อนี้เลยข้อนี้เราแบ่งไว้แล้ว8นะครับถ้าสมมุติเราเลือกที่จะแบ่งอีกมันก็จะแบ่งครึ่งตรงนี้อีกเนาะ แบ่งครึ่งตรงนี้อีก ครึ่งตรงนี้อีก ตรงนี้อีก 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 และตรงนี้อีกก็ลองนับดูว่ามีกี่ส่วน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15และ16ดังนั้นข้อนี้ตอบ16นะครับ โอเคไหมครับ ถัดมาข้อที่5ครับ ข้อใดหมายถึงรังสีแน่นอนรังสีก็จะต้องมีหัวลูกศรหัวเดียวเนาะข้อนี้ชัดเจนนะครับตอบข้อที่2ข้อ1เราเรียกว่าส่วนของเส้นตรงข้อ3ก็เรียกส่วนของเส้นตรงข้อ4เรียกว่าเส้นตรงนะครับ ข้อที่6ครับจากรูปข้อใดเป็นรังสี AB รังสี AB ข้อใดเป็นรังสี AB รังสี AB อยู่ตรงไหนครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก รังสี AB AB อยู่ตรงนี้ใช่ไหมข้อไหนเป็นรังสี AB ครับ AD ใช่เปล่า AD ฝั่งนี้ใช่ไหม หรือว่า AC หรือว่า BC หรือว่า DB คำตอบน่าจะเป็น AC เนอะนะครับเพราะมีส่วนหนึ่งที่อยู่ใน AB แบบนี้นะครับนี่ นำเข้าสู่ข้อที่7นะครับ ข้อที่7นะฮะข้อสอบน่าจะเป็นประมาณนี้แหละลูก ถ้าต้องการสร้างส่วนของเส้นตรง AB ยาว M ขั้นตอนใดเป็นขั้นตอนแรกของการสร้าง นะครับขั้นตอนใดเป็นขั้นตอนแรกของการสร้าง ขั้นตอนที่1นะครับลาก AB ยาวเท่ากับ M หน่วย นะครับขั้นตอนที่2กำหนดจุด A ขั้นตอนที่3วัดความยาว M หน่วยขั้นตอนที่4กำหนด M เท่ากับ3นะครับเรานึกถึงความเป็นจริงสมมุติว่าครูมีเส้นตรงแบบนี้มาให้สมมติครูให้เส้นตรงนี้เป็นเส้นตรง x y แล้วครูจะสร้างส่วนของเส้นครูจะสร้างเส้นตรง x y เนาะ วิธีการก็คือครูก็ลากเส้นยาวๆมาก่อนถูกไหม แล้วครูก็ทำการกางวงเวียน เสร็จแล้วก็ยกวงเวียนมาใส่แล้วก็ขีดเส้นแสดงว่าขั้นตอนแรกเนี่ยควรจะเป็นลากเส้นตรง AB ให้ยาวเท่ากับ m หน่วยเนาะซึ่งณตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าเป็นเลขอะไร เพราะว่าโจทย์ไม่ได้กำหนดมาก็แล้วแต่นะครับว่าจะเอากี่หน่วย5หน่วย10หน่วยก็ว่ากันไป นะครับ โอเคไหมครับก็จะได้เป็น x y แบบนี้มันก็จะมีรอยขีดอยู่ตรงนี้แล้วหนูก็ทำการเน้นให้ครูเขาอีกทีนึงว่าอ๋อตรงนี้แหละคือคำตอบที่เป็นความยาวที่เท่ากับโจทย์นะครับ ต่อไปข้อที่8ครับเขาถามว่าขั้นตอนการสร้างต่อจากข้อ7ตรงกับข้อใด กอไก่ครับลาก AB ยาว m หน่วยข้อนี้ไม่ใช่แน่นอนเพราะเราตอบไปแล้ว ข้อ2กำหนดจุด A ข้อ3วัดความยาว m หน่วย ข้อ4ที่จุด A เป็นจุดศูนย์กลางรัศมี m เขียนส่วนโค้ง B นะครับก็คือเราจะกำหนดให้เป็น A ถูกไหมแล้วก็เขียนส่วนโค้งเลย นะครับหรือจะกำหนดตรงนี้ให้เป็น A ก่อน นะครับจริงๆมันสามารถเอา2กับ4เนี่ยมารวบกันทีเดียวเลยก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นครูขอโฟกัสไปที่ข้อ4นะฮะ ให้ A เป็นจุดศูนย์กลางรัศมีแล้วก็เขียนส่วนโค้งเลยนะครับเขียนส่วนโค้งก็คือกลางแบบนี้แล้วก็เขียนขีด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 แล้วก็ลากได้เลยนะครับ โอเคนะ ถัดไปข้อนี้นะครับเขาถามว่าจากรูปข้อใดไม่ถูกต้อง ถ้าเอเน่ไปเจอโจทย์ในลักษณะแบบนี้นะครับให้เอเน่ทราบทันทีว่ามันเป็นการแบ่งครึ่งมุม แบ่งครึ่งมุม นะครับ อันนี้สอนวิธีลัดให้นะ จุดสังเกตเวลาแบ่งครึ่งมุมเนี่ยจะมีลักษณะของกากบาทอยู่แบบนี้ครับ อยู่นอกรัศมีตรงนี้นะ เพราะหลักการของเขาก็คือถ้าสมมุติว่าเรามีมุมแบบนี้ เราจะแบ่งครึ่งใช่ไหมครับ ตอนแรกเนี่ยเขาจะขีดตรงนี้ก่อน สร้างตรงนี้ก่อน แล้วก็แบ่งตรงนี้มาครึ่งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะมาขีดฝั่งนี้อีก แล้วแบ่งตรงนี้อีกครึ่งหนึ่ง แล้วก็จะมาขีดฝั่งนี้อีก แล้วก็แบ่งตรงนี้อีกครึ่งหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่ามุมของเรานะครับ สมมุติว่ามุมในข้อนี้นะครับ มุมในข้อนี้เนี่ย สมมุตินะเป็น 80 องศา เมื่อแบ่งเสร็จแล้วมุมข้างบนนะครับ จะเป็น 40 มุมข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็น 40 จากนั้นมุมสีแดงมาแบ่งอีกครึ่งหนึ่งมุมสีแดงก็จะเป็น 20 นะครับ มุมสีแดงตรงนี้ก็จะเป็น 20 เห็นไหมครับ มันจะรวมกันได้ 40 และมุมสีเขียวตรงนี้ก็จะเป็น 20 ตรงนี้ก็จะเป็น 20 พอมารวมกันก็จะเป็น 40 แบบนี้นะถ้าแบ่งอีกครึ่งหนึ่งขนาดของมุมก็จะลดลงไปอีกครึ่งหนึ่งแล้วแต่ว่าเขาจะแบ่งกี่รอบนะครับ แต่ว่ามุมไม่ได้เริ่มที่ 80 เสมอนะ แล้วแต่โจทย์เขาจะให้มานะครับ จากโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าข้อใดมันไม่ถูกต้องนะลูก กอไก่ครับเขาบอกว่า OC เป็นการแบ่งครึ่ง OC คือเส้นนี้ครับ เส้นสีเหลืองตรงนี้ เป็นการแบ่งครึ่งใช่ไหม คำตอบคือใช่ เป็นการแบ่งครึ่งอะไรนะครับ ข้อนี้นะลูก มุมหลักคือ O D เอ้ยพูดผิด A O B นะครับ จากนั้นเจอเส้น OC เนี่ยแบ่งไปครึ่งหนึ่งละ เห็นไหมฮะเห็นไหม ต่อไป OC และ OE เป็นแขนของ COE COE เขาบอกว่า OC กับ OE เป็นแขน แขนคือตรงนี้ครับ คล้ายๆรังสีตรงนี้เป็นแขน ข้อนี้เขาก็พูดถูกต้องนะ ข้อ 3 ครับ เขาบอกว่า AOB เป็น 3 เท่าของ EOB EOB อยู่ตรงนี้ครับ คือมุมเล็กๆตรงนี้ ข้อนี้สังเกตง่ายๆนะครับ ตอนแรกมีมุมใหญ่คือ AOB ถูกไหม แล้วถูกแบ่งเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นมุมเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วน เห็นไหมฮะ ส่วนที่ 1 ส่วนที่ 2 ส่วนที่ 3 ส่วนที่ 4 แบ่งเป็น 4 ส่วนเท่าๆกันเลย เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า AOB เป็น 3 เท่า AOB AOB เป็น 3 เท่าของ EOB ใหญ่กว่าใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูก ข้อนี้ใช่ไหม ไม่ใช่เนาะนะครับ ต่อไปข้อ 4 ครับ OD นะครับ OD เป็นแขนร่วมของ AOD และ DOE ข้อนี้ถูกต้องนะครับ เรื่องนี้อาจจะสอนยากนิดนึง อาจจะต้องจินตนาการนิดนึงจินตนาการนิดนึง โอเคนะครับ ต่อไปข้อที่10นะครับเขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นวิธีการสร้างมุมขนาด 67.5 องศา 67.5 องศา ขั้นตอนแรกครับแบ่งครึ่งมุมฉาก2ครั้งแน่นอนมุมฉากเราคุยกันไปแล้วว่ามุมฉากมีขนาดกี่องศาครับ90องศา เพราะฉะนั้นถ้าแบ่งครึ่งแรกนะครับก็จะได้มุมละ45มุมนี้ก็45เขาบอกว่าแบ่ง2ครั้งเนาะอันนี้แบ่ง1ครั้งนะแบ่งอีกครั้งหนึ่ง แน่นอนว่า45หารครึ่งก็จะเหลือ 22.5 22.5 เห็นไหมฮะรวมกันได้45แล้วมันใช่วิธีการสร้าง 67.5 ไหม คำตอบคือไม่ใช่ นะครับมันได้แค่ 22.5 เอง นะครับ ถัดมาข้อที่2ครับ ข้อที่2แบ่งครึ่งมุม45องศาและมุม60องศา แน่นอนถ้าแบ่งครึ่งมุม45องศามันก็จะได้ครึ่งหนึ่งเป็น 22.5 ถูกไหม และแบ่งครึ่งมุม60องศา ก็จะได้เป็น30องศาเพราะครึ่งหนึ่ง 22.5 บวกกับ30มันได้แค่ 52.5 เองยังไม่ถึง เพราะนั้นข้อนี้ไม่ใช่นะครับก็ยังไม่ใช่ ถัดมาคอควายครับแบ่งครึ่งมุมฉากแล้วแบ่งครึ่งมุม45องศาอีกครั้งหนึ่งมีมุมฉากเหมือนเดิมเนาะ90องศานะ แบ่งครึ่งมุมฉากเราได้มาละ45แล้วก็แบ่งอีกครึ่งหนึ่ง ฝั่งนี้ก็เป็น 22.5 ฝั่งนี้ก็เป็น 22.5 นี่ไงคำตอบได้แล้วครับ คำตอบที่ถูกต้องก็คืออยู่ส่วนนี้เลย นะครับเห็นไหมลูก ตรงนี้คือ45บวกตรงนี้อีก 22.5 รวมกันได้เป็น 67.5 ตามที่เขาต้องการ ดังนั้นนะครับข้อนี้เลยตอบข้อคอควาย นำเข้าสู่ข้อที่11ครับ ข้อใด เป็นการสร้างการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงที่ถูกต้อง นะครับข้อนี้เลยเห็นไหมเป็นการแบ่ง นะครับข้อนี้ง่ายๆเลย อย่างที่เราบอกก็คือกลางนะครับแล้วก็ขีดบนขีดล่างแล้วก็กลางฝั่งนี้ขีดบนขีดล่างเกิดรอยตัดลากขึ้นมานะครับ สังเกตรูปแบบนี้ครับเหมือนเมล็ดข้าวเหมือนเมล็ดข้าวนะครับเหมือนเมล็ดข้าว เนาะ นะฮะไรซีดเนี่ยนะครับ คือการแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงนะครับ ต่อไปข้อ12นะครับ ข้อใดเป็นการสร้างเส้นตั้งฉากนะฮะสร้างเส้นตั้งฉากจากจุดภายนอกตั้งฉากกับ AB จากจุดภายนอกตั้งฉากกับ AB นะครับสร้างเส้นตั้งฉาก สังเกตทุกข้อเป็นการสร้างเส้นตั้งฉากแน่นอนแต่ว่าข้อ4เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าถ้าเติมมาดีๆเนี่ยมันจะคล้ายๆเม็ดข้าวเพราะนั้นเป็นการแบ่งครึ่งมุมเนาะข้อ4กับข้อ2เนี่ยตัดทิ้งได้เลย ประเด็นมันก็จะเหลือคือข้อ1กับข้อ3นะครับคำตอบคือข้อที่3นะครับสร้างเส้นตั้งฉากกับ AB ถัดมาข้อที่13นะครับข้อใดเป็นการสร้างสามเหลี่ยมด้านเท่า สร้างสามเหลี่ยมด้านเท่า สร้างสามเหลี่ยมด้านเท่า ข้อที่1นะครับ มันเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่ามาให้แล้วเพราะเราทราบว่าการที่ความยาวด้านมีขีดแบบนี้บ่งบอกว่าด้านทุกด้านเท่ากัน คือมันเป็นรูปสำเร็จแล้ว มันไม่ได้อยู่ในกระบวนการสร้าง เพราะฉะนั้นวิธีการสร้างสามเหลี่ยมด้านเท่าจะต้องใช้ความรู้เรื่องการสร้างเส้นตรง ที่ยาวเท่ากันนะหัวข้อแรกเลยนะฮะโจทย์กำหนดมาคำตอบคือข้อที่2คือเราจะกางวงเวียนแล้วก็ขีดตรงนี้ นะครับมันก็เลยเป็นโค้งตรงนี้ จากนั้นยกหมุดมาปักตรงนี้แล้วก็ขีดฝั่งนี้ เอาหมุดมาปักตรงนี้แล้วก็ขีดฝั่งนี้จากนั้นก็ลากนะฮะตรงนี้แหละข้อ2นี้แหละเป็นกระบวนการสร้าง เพราะ เรากางวงเวียนเท่ากันทั้ง3รอบรอบแรกก็กางเท่านี้รอบ2ก็กางเท่านี้รอบ3ก็กางเท่านี้เมื่อกางเท่ากันแล้วสร้างแน่นอนครับว่าด้านทุกด้านเนี่ยย่อมเท่ากันจึงส่งผลให้รูปสามเหลี่ยมที่เกิดการสร้างแล้วเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า นอกจากสามเหลี่ยมเวลาด้านเท่าแล้วอีกอย่างหนึ่ง มุมก็ต้องเท่านะครับมันบังคับให้มุมเท่าโดยอัตโนมัติ ซึ่งเราพบว่ารูปสามเหลี่ยมเนี่ยผลรวมของมุมภายในจะต้องได้180องศา ดังนั้นเมื่อเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าแล้วมุมก็ต้องเท่ากันคือแต่ละมุมมีขนาด60องศานั่นเอง นะครับเป็น60องศานั่นเองโอเคนะเดี๋ยวจะมีโจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับ ถัดมาข้อ14ครับการสร้างมุมขนาด45องศาใช้พื้นฐานเรขาคณิตในข้อใดข้อ1แบ่งครึ่งมุมใช่ ข้อ2การแบ่งครึ่งส่วนของเส้นตรงไม่ใช่ ข้อ3การสร้างเส้นตั้งฉากณจุดจุดหนึ่งบนเส้นตรงใช่คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อ4นะครับใช้ข้อ1กับข้อ3คือว่าเรามีเส้นตรง1เส้นเนาะอันดับแรกเราก็จะต้องสร้างเส้นตั้งฉากก่อนหน้าตาจะเป็นแบบนี้ จากนั้นพอสร้างเส้นตั้งฉากขึ้นมาเสร็จแล้วเราก็จะทำการแบ่งครึ่งมุมที่หน้าตาเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมฮะซึ่งการแบ่งครึ่งมุมเนี่ยมุม45องศาเนี่ยมันเกิดจากการแบ่งครึ่ง มุมฉาก นะครับมุมฉาก เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นเหตุผลให้เราต้องสร้างเส้นตั้งฉากได้ก่อนเพราะเส้นตั้งฉากจะทำให้เกิดมุมฉากตรงนี้เราก็แบ่งครึ่งก็จะได้เป็น45นะครับ กับ45โอเคนะ ได้นะครับส่วนอันนี้เป็นทฤษฎีข้อที่15ข้ามไปมาดูนะครับต่อไปมาดูการสร้างกันต่อนะครับมาดูโจทย์กันต่อนะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นะ เดี๋ยวเวลาอีก10 นาทีนะครับ ข้อนี้ครับ โจทย์จะเป็นประมาณนี้ลูกนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ข้อนี้เขาถามว่า จากการแบ่งส่วนของเส้นตรงต่อไปนี้ แล้วทำให้ AD เท่ากับ 3.5 โจทย์อยากทราบว่า AB ยาวเท่าไหร่ AD อยู่ตรงนี้ครับ AD อยู่ตรงนี้ ความยาว 3.5 เขาอยากทราบว่านะครับ AB เนี่ยยาวเท่าไหร่ AB คือส่วนนี้ จากโจทย์ในข้อนี้เราจะพบว่ามันเป็นการแบ่งส่วนของเส้นตรง แสดงว่าเมื่อเราแบ่งแล้วเราพบว่าเส้นตรงนี้ถูกแบ่งออกเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน เมื่อเป็น 4 ส่วนเท่าๆกัน ถ้า AD เป็น 3.5 แสดงว่าส่วนอื่นก็ต้องเท่ากับ AD แน่นอนก็คือ 3.5 3.5 และเมื่อนำทั้ง 4 ส่วนมาบวกรวมกัน ย่อมเป็นความยาวของ AB แน่นอนนะครับ 3.5 บวก 3.5 ได้ 7 อันนี้ก็อีก 7 7 บวก 7 ตอบ 14 นั่นเองนะครับ เมื่อไหร่แบ่งส่วนทุกส่วนเท่ากันนะครับ ทุกส่วนเท่ากัน แสดงว่าความยาวเท่ากันคิดง่าย ๆ เลยนะครับ ถัดมาข้อที่ 6 ครับ จากรูปการสร้างนี้จะเริ่มต้นด้วยการหาสิ่งใดก่อนเป็นอันดับแรก นะครับ ตอนแรกเนาะ เวลาเราจะสร้างเนี่ย โจทย์จะเป็นคนกำหนด AB มาให้เราก่อนนะครับ โจทย์จะเป็นคนกำหนด AB มาให้เรา ขั้นตอนแรกเวลาเราจะหานะครับ เราก็จะต้องหาจุด C และจุด Q ก่อนครับ เพราะอะไร เพราะเวลาเรากางวงเวียนครับ เรากางวงเวียน กางวงเวียนเนาะ อันนี้หมุดอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็แกว่งครับ แกว่ง มันก็จะเกิดดินสอลอยอยู่ฝั่งนี้ ลอยดินสอลอยอยู่ฝั่งนี้ จากนั้นเอาหมุดมาปักตรงนี้ ขีดมันก็จะขีด หมุดปักฝั่งนี้เดี๋ยวก่อนนะ หมุดปักฝั่งนี้มันจะเกิดขีดนี้ หมุดปักฝั่งนี้มันก็จะเกิดขีดนี้ จากนั้นเราค่อยลากเส้นลงมานะครับ ดังนั้นเราต้องหา C ก่อน เพราะว่าถ้าหา C ไม่ได้ เราจะเอาหมุดมาปักไม่ได้ และถ้าเราไม่มีจุดตัด เราก็ไม่สามารถลากเส้นตรง Q ออกมาได้นะครับ เพราะนั้นเวลาลากเสร็จแล้วเนี่ย แน่นอนว่าเส้นตรงมันจะต้องผ่านจุด Q กับจุด O มันเลยบังคับให้จุด P ต้องอยู่ตรงนี้ นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วจุด P ไม่ต้องหาก็ได้ เดี๋ยวเส้นตรงมันจะบังคับเองว่ามันต้องอยู่ตำแหน่งนี้ มันจะมาอยู่เอียงแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลให้ถ้าจะสร้างรูปนี้จำเป็นที่จะต้องหา Q และ C ก่อนนั่นเองนะครับ ถัดมาข้อที่ 7 ครับ ข้อที่ 7 บอกว่าจากรูปนะลูก จากรูปเป็นการสร้างมุมขนาด 60 องศา อยากทราบว่าสามเหลี่ยม OXY เป็นสามเหลี่ยมอะไร A เป็นการสร้างมุม 60 องศา V สร้างมุม 60 องศา O X Y เป็นสามเหลี่ยมอะไร ไล่เลย O X Y อยู่ตรงไหน O X Y นะครับ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ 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 เป็นการสร้างมุม 60 องศา เอ ถ้าครูแอบเติมตรงนี้อีกนิดนึง อีกนิดนึง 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 แน่นอนครับว่ามันต้องเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว รู้ได้ไงเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว ก็สัญลักษณ์ที่มันสร้างตรงนี้ไงลูก สัญลักษณ์ตรงนี้ครับ จุดตัดที่อยู่บนส่วนโค้งเนี่ยนะครับ เป็นจุดเล็กๆสำหรับสังเกตนะครับ เมื่อไหร่เจอแบบนี้ ไม่ใช่สามเหลี่ยมหน้าจั่วพูดผิด พูดผิด พูดผิด สามเหลี่ยมด้านเท่าขออภัยนะฮะ พูดผิด เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า เพราะถ้ามุมนี้60มุมนี้ก็60และมุมนี้ก็60โดยอัตโนมัติเนาะ เพราะว่าเวลาเรากางวงเวียนเราก็กางตรงนี้แล้วก็ขีด แล้วก็ยกมาปักตรงนี้ แล้วก็ขีดตรงนี้ แล้วก็ยกมาปักตรงนี้ แล้วก็ขีดตรงนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนำเข้าสู่ข้อที่8นะครับ อันนี้อาจจะต้องทบทวนอีกนิดนึง ต้องอาศัยการทบทวนด้วยนะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะหน่อยนะลูกนะ มาดูข้อที่8ครับ ข้อที่8เนี่ยเขาถามว่านะครับเขาถามว่า MDCG M นี่ก็คือ measure ที่แปลว่าการวัดมุมนะครับ วัดมุม DCG เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่อ่ะไปหาก่อน DCG DCG คือมุมที่อยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ คือมุมที่อยู่ตรงนี้ ทีนี้เวลาสังเกตนะครับ เวลาสังเกต ถ้าเราสร้างตรงนี้กับตรงนี้ขึ้นมา เราจะพบว่าพื้นที่สองส่วนนี้เนี่ย มันเป็นมุมฉากมีขนาด 90 องศา ถูกต้องไหมครับ 90 องศา เสร็จแล้วเมื่อเราเจอสัญลักษณ์แบบนี้ เราจะต้องทราบทันทีว่ามันเป็นการแบ่งครึ่งมุม เป็นการแบ่งครึ่งมุม เพราะฉะนั้นเมื่อมันแบ่งครึ่งมุม มันเลยทำให้เราทราบว่ามุมฝั่งนี้เนี่ยนะครับ 90 เนี่ยถูกแบ่งครึ่งนับเป็น 45 องศา นับเป็น 45 องศา จากนั้นพอมาสังเกตต่อโซนนี้ครับ ลักษณะเส้นที่เกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างสามเหลี่ยมด้านเท่า แน่นอนว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าที่สร้างขึ้น นอกจากด้านจะเท่าแล้วมุมก็ต้องเท่า นั่นหมายความว่ามุมเนี้ยเป็น 60 มุมนี้เป็น 60 และมุมนี้ก็เป็น 60 เมื่อเราทราบแบบนี้เสร็จแล้วครูขอซูมครับ มุมทั้งหมดมันต้องเป็น 90 แต่ว่าข้างล่างเนี่ยเอาไปแล้ว 60 มันเลยเหลือมุมเล็กๆข้างบนเนี่ย 30 องศา เพราะ 30 บวก 60 จะได้ 90 ดังนั้นจึงสรุปได้ว่ามุมของ DCG จะต้องเกิดจากการนำสองมุมนี้มารวมกัน จึงได้ว่ามุมของ DCG เนี่ยคิดจาก 45 องศาบวกกับ 30 องศา ตอบ 75 องศานั่นเอง นะครับ ตอบ 75 องศานั่นเอง หลักสังเกตนะครับ ถ้ามีการสร้างจุดตัดข้างนอกรัศมีตรงนี้เนี่ยจะเป็นการแบ่งครึ่งมุม แต่ถ้ามันมีการสร้างอยู่บนตรงนี้จะเป็นการสร้างสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ อันนี้ให้หลักสังเกตง่ายๆนะครับ ต่อมาข้อที่ 9 ครับ ข้อที่ 9 เป็นแบบนี้เลย เห็นนะครับ เขาบอกว่า B เป็นจุดจุดหนึ่งบน AC เท่ากับ BX AC นะครับ เท่ากับ BX เนาะB เป็นจุดหนึ่งบน AC เท่ากับ BX นะครับ เสร็จแล้ว BY แบ่งครึ่งมุม BY แบ่งครึ่งมุม BY แบ่งครึ่งมุม แสดงว่าการที่ BY แบ่งครึ่งมุมตรงนี้เนี่ย แสดงว่าจริงๆ แล้วมุมหลักมันน่าจะอยู่ตรงนี้เนาะนะครับ มุมหลักมันอยู่ตรงนี้ แล้ว BY เนี่ยเกิดการแบ่งครึ่งมุมนะครับ เขาบอกว่า BY แบ่งครึ่งมุม A B D A B D อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ ย้อนกลับนิดนึงนะครับ เขาบอกว่า BY แบ่งครึ่งมุม ABD ABD คือมุมนี้นะครับ ABD แบบนะครับ ABD เขาบอกว่า BY แบ่งครึ่งมุม ABD แสดงว่ามุมหลักมันอยู่ฝั่งนี้นะครับ ขอโทษนะ มุมหลักเป็นฝั่งนี้ เป็นมุมป้านเนาะ เป็นมุมป้าน เออไม่ใช่มุมป้านผิด มุมกลับ แล้ว BY เกิดการแบ่งแบบนี้นะครับ แบ่งครึ่งมุม และ DCB ตามลำดับ DCB ตามลำดับ แสดงว่าเป็นมุมป้าน ตอนแรกมันเกิดการแบ่งก่อนแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็แบ่งนี้อีกรอบหนึ่ง เขาถามว่า ABX กับ DBY เนี่ยนะครับ เป็นกี่องศา ABX ABX เดี๋ยวไล่ก่อนนะ ชื่อมุมมันเยอะเหลือเกิน ABX คือมุมนี้นะครับ สีแดงตรงนี้นะ กับ DBY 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 คือมุมนี้นะครับ กลางกี่องศา ข้อนี้เราจะหายังไงดีครับ AC AC และ BX นะครับ มี AC AC มี BX และ BY แบ่งครึ่งมุม อ๋อ โอเค AC B เป็นจุดหนึ่งถ้า AC มี BX และ BC แบ่งครึ่งมุม AC มี BX และ BY แบ่งครึ่งมุม ABD ก่อนนะครูงงโจทย์ เดี๋ยวข้อนี้เขียนเฉลยให้นะครับ โจทย์ได้ดูงงๆมีหลายมุมนะฮะเดี๋ยวข้อนี้เดี๋ยวขอเฉลยเดี๋ยวขอวนเฉลยอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวอาจจะส่งท้ายให้อีกรอบนึงนะครับมาดูอีกสักข้อนึงสำหรับข้อนี้นะครับ ข้อที่10นะครับ ข้อที่10โจทย์บอกว่าจากรูปนะครับ โดยวิธีการสร้างเนี่ย DB เนี่ยจะเท่ากับ DE นะครับ DB อยู่ตรงไหน DB นะครับ เท่ากับ DE คือเท่านี้นะสองเส้นนี้เท่ากันนะฮะสองเส้นนี้เท่ากันให้สัญลักษณ์ขีดๆแบบนี้ เขาถามว่ามุม DEB เท่ากับเท่าไหร่ มุม DEB นะครับ DEB เท่ากับเท่าไหร่ DEB ก็คือมุมนี้เนาะสังเกตตะกี้เราคุยกันแล้วนะครับว่าถ้าเจอจุดตัดบนส่วนโค้งแบบนี้ ทราบทันทีว่าเป็นการสร้างสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่านอกจากด้านจะเท่าแล้วมุมก็เท่า ดังนั้นเราทราบทันทีว่าตรงนี้เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะ ตอบทันทีเลยครับ มุมคือ60องศานะครับ มุมคือ60องศา แสดงว่าฝั่งนี้ก็60นะครับ ฝั่งนี้ก็60แล้วก็ฝั่งนี้ก็60เช่นกัน โอเคนะ ได้เป็นแบบนี้นะครับ ถัดมาครับ ข้อนี้ผลพวงข้อสุดท้ายนะครับข้อที่11เขาถามว่า แล้วมุม ACB กลางเท่าไหร่ ACB นะฮะไล่ก่อนนะ ACB มุมเนี้ยกลางเท่าไหร่ นี่เขาถามหามุมนี้นะครับ โจทย์ถามหาตรงนี้เท่าไหร่ ทีนี้สังเกตนะครับ มันต้องพิจารณาหลายส่วนมาก อันดับแรกครูเจอสัญลักษณ์แบบนี้ก่อน มันทำให้ครูทราบว่า อ๋อ สัญลักษณ์แบบนี้คือการแบ่งครึ่งมุมนะ แบ่งครึ่งมุมไหน ครึ่งมุมฉากตรงนี้ไงครับ เห็นไหม เกิดการแบ่งครึ่งมุมตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อแบ่งเสร็จแล้วเนี่ย มุมนี้จะเป็น 45 เนาะ มุมนี้ก็จะเป็น 45 เราทราบแล้วมุมนี้เป็น 45 และเราก็ทราบแล้วว่ามุมนี้เป็น 60 แต่เมื่อพิจารณาครับ รูปนี้เนี่ยมันเป็นสามเหลี่ยมถูกไหม มุมที่อยู่ตรงนี้ มุมที่อยู่ตรงนี้ และมุมที่อยู่ตรงนี้เนี่ย เป็นมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม แน่นอนว่ารวมกันจะต้องได้ 180 ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นมุมนี้ครูก็คิดจากเอา 180 เป็นตัวตั้ง แล้วลบ 45 ที่มาจากมุมนี้ออก และลบ 60 ที่มาจากมุมนี้ออก คิดเลขนะครับ 45 กับ 60 เนี่ยรวมกันเป็น 105 มันก็เสมือนกับว่า 180 ลบ 105 จึงเหลือเป็น 75 องศานั่นเอง ข้อนี้จึงตอบ 75 องศานะครับ โอเค อันนี้นะฮะเดี๋ยวครูส่งเป็นวิดีโอให้อีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวในส่วนของข้อที่ 9 เดี๋ยวทำเป็นคลิปแล้วเดี๋ยวส่งให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ในเรื่องนี้อาจจะมีข้อสงสัยเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับ เนื่องจากในเรื่องนี้ตามที่ได้แจ้งไปตั้งแต่ต้น session ที่ 2 ว่าเรื่องนี้ถ้าเรียนออนไลน์มันอาจจะเข้าใจยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันต้องจินตนาการ คือพื้นฐานเนี่ยมันจะต้องวาดรูปให้ได้ก่อน รู้ว่าแบ่งครึ่งมุมสร้างสามเหลี่ยมด้านเท่าอะไรเป็นยังไง แล้วมาต่อยอดเป็นโจทย์เนี่ยน่าจะพอได้นะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องฝากให้ไปทบทวน แล้วก็อาจจะต้องศึกษาเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ เนื่องด้วยเวลาของเราค่อนข้างที่จำกัดนะครับ ในส่วนของวันนี้เอเน่มีตรงไหนอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีโอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครูอัปโหลดแล้วเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์ไปให้นะครับ แต่ว่าส่วนไฟล์ภาพเดี๋ยวครูส่งให้เลยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ลูกสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ